สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาส่อง Top 5 อินสไปร์แต่งหน้าฉบับลิซ่า BLACKPINK จาก vogue beauty ซึ่งแอดก็ขอนำมาฝาก ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เป็นเมคอัพสไตล์สาวเกาหลี ที่มีทั้งลุคสวยใสน่ารักไปจนถึงสวยแพงเซ็กซี่เอาไว้เป็นไอเดีย ให้ทุกคนไปแต่งตามกันได้ค่ะ ทั้งนี้นอกจากจะเข้ากับสาวไทยอย่างเราๆแล้วยังเป็นลุคที่แต่งตามได้ไม่ยากอีกด้วย ส่วนจะมีลุคไหนบ้างมาดูกันเลยค่ะ 1. ลุคนี้เรียบง่ายแต่สวยแพงมากเน้นการแต่งผิวให้เรียบเนียนอย่างเป็นธรรมชาติ ส่วนอายไลเนอร์กรีดให้เป็นเส้นเล็กยาวเลยหางตาตาม signature ของลิซ่า ปิดท้ายด้วยทาริมฝีปากด้วยลิปสติกสีแดง finish ลุคนี้ให้ดูเซ็กซี่น่าค้นหา 2. Total look ดูสวยมีเสน่ห์ดึงดูดมากๆ โดยเมคอัพของลุคนี้จะโดดเด่นด้วยขนตาที่งอนเด้งเรียงตัวสวย พร้อมแต่งตาด้วยอายแชโดว์เฉดสีเทาและสีน้ำตาลเข้ากับสีดวงตาและสีผม ส่วนลิปสติกทาด้วยสีนูดที่ทำให้เรียวปากดูอวบอิ่มอย่างเป็นธรรมชาติ 3. ใครชอบลุค Make up No Make up ห้ามพลาดลุคนี้ที่เน้นงานผิวสวยใสเป็นธรรมชาติเพียงลง cushion ตามด้วยกรีดอายไลเนอร์เบาๆ พร้อมทาลิปสีชมพูให้ริมฝีปากดูน่ารักแบบสุขภาพดี เป็นอีกหนึ่งลุคที่แต่งตามได้ง่ายในทุกวัน 4. ลุคนี้มาใน feel หวานๆเน้นโทนสีชมพู โดยแก้มปัดเป็นสีชมพูอ่อนๆ ส่วนปากทาลิปสีชมพู top ด้วย gloss แวววาว ให้ความรู้สึกน่ารักสดใสเข้ากับผมสีชมพู rose gold 5. อีกลุคที่แต่งตามสาวลิซ่าได้ไม่ยากที่จะแต่งตาแก้มปากด้วยเฉดสีชมพูที่ใกล้เคียงกัน โดยลุคนี้ลิซ่าจะไม่ได้แต่งตาเยอะ เน้นเพียงงานผิวให้สวยใส ส่วนริมฝีปากทาลิปสีพื้นให้ feel หวานซ่อนเปรี้ยว 6. ลิซ่าลุคนี้โดดเด่นที่การแต่งตาปังๆ แนวเมคอัพสายฝอกับ wing eyeliner เฉี่ยวคม พร้อมติดขนตายาวสุดพลัง ส่วนงานผิวก็แต่งให้เนียนกริบปิดท้ายด้วยลิปสติกสีส้มอีกสีสวย 7. ลุคนี้มาพร้อมกับความซุกซนด้วยโทนสีส้มพีชสดใสที่ใครเห็นต้องหลงรัก ลุคนี้แต่งตาโดยมี dolly eye เบาๆ เพื่อให้ดวงตาดูกลมโต ส่วนริมฝีปากทาด้วยสีพีชน่ารักน่ารักได้ finish look ละมุนสบายตา และนี่ค่ะก็เป็น inspire แต่งหน้าฉบับลิซ่า BLACKPINK ยังไงลองเอาไปเก็บเป็นไอเดียในการแต่งหน้ากันนะคะสาวๆ ส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ